สวัสดีครับผมเฮีย Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอจอตู้กับรถนะครับ Toyota Revo นะครับปี สิบแปด ครับวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นจอดอตู้แบรนด์ของ Alpha Acoustic ครับเป็นจอขนาด สิบ นิ้วเลยนะครับพร้อมชุดหน้ากากชุดนี้ครับแล้วก็ปลั๊กตรงรุ่นครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยครับรุ่นนี้ลูกค้ามี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับสามารถใช้งานได้ครบทุกทุกหมวดหมู่ครับรับสายวางสายใช้งานได้ครบครับกล้องมองถอยหลังเดิมจากศูนย์นะครับใช้งานได้ครบเช่นกันนะครับ ชัดมากนะครับของเดิมเลยครับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นถึงแรมแปดนะครับรอมหกสิบแปด ซี พี ยู แปด core เลยครับซึ่งมีระบบความทันสมัยสุดยอดเลยครับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีระบบเหมือนเหมือนกับ เออนะครับโทรศัพท์หรูๆเครื่องนะครับมีเครื่องคิดเลขนะครับมีบลูทูธนะครับวิดีโอครับที่ดูฟังเพลงดูหนังจาก ยู เอส บี ได้ เอฟ เอ็ม ได้เหมือนเดิมครับแล้วก็ชุดควบคุมพวงมาลัยต่างๆครับระบบของรถนี่ครบมากๆครับพร้อมทั้งครับ ยู เอส บี เดิมจากศูนย์ใช้ได้ครับแล้วก็ ยู เอส บี อีกสองช่องเล่นนะครับที่เราไว้อยู่ในนี้นะครับ ครบเลยนะครับตัวนี้ครับแล้วก็รวมถึงครับระบบไม่ไม่ต้องพูดถึงครับมันดีมากๆเลยครับโดยเฉพาะ Equalizer ครับซึ่งเลือกปรับแต่งได้นะครับมากมายเลยครับที่เราเลือกครับหรือเราจะเลือกปรับนะครับในตำแหน่งของเบสของเสียงต่างๆนะครับระบบนะครับที่เรียกว่า ดี เอส พี ครับครบหรูมากๆเลยนะครับตัวนี้โอ้โหเยี่ยมจริงๆนะครับ ทีวีไลน์นะครับที่ดูได้ครับแล้วก็โหลดแอปมาดีๆนะครับที่มาให้เล่นกันนะครับ แจ่มมากๆเลยครับแจ่มมากๆเลยนะครับ โอ้โหชัดมากครับเหมือนเหมือนดูในโรงหนังเลยนะครับชัดจริงๆนะครับ Google Map นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเร็วมากๆครับตัวนี้เร็วจริงๆเลยนะครับ ปุ๊บพิมพ์ปุ๊บมาปั๊บดีดวิ่งปูดปาดเลยนะครับโอ้โหเยี่ยมมากๆครับแบ่งสองหน้าจอได้นะครับง่ายๆเลยครับแบบนี้ครับแล้วเราก็เลือกเอาว่าจะแบบไหนครับเลือกกันง่ายๆเลยครับง่ายมากตัวนี้นะครับรวมถึงครับความ คุณภาพของเสียงและอื่นๆดีมากๆครับท่านที่ใช้ครับรถ Toyota Revo ครับอยากจะเปลี่ยนเป็นจอดอตัวท็อปหรือว่าตัวทั่วๆไปก็สามารถทักทายมาคุยกับผมได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรียินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ